สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมช่องเด็กชายณัฐพลเกื้อเม่ง
นายตะพล และผมจ้องไปหาเอง และตอนนี้เราจะเล่นเอาชีวิตรอดใน EP ที่ 3 จริงๆเราไม่ได้อัดคลิปนะครับ
โอเค
ผมลืมอัด
นี่นะครับผู้ชมมีหมดด้วยนะครับมีเป็นเสียงอะไรต่างๆนะครับ
ใช่
นี่
เราได้ดู
ปลาไหลก้างเป็นคนลงนะครับ แล้วของผมนะต้องมีบ้างนะครับ
นี่คือความเร็วที่ผมทำนะครับ
โอ้ปลาไหลก้างมาแล้วโอ้โทษทีโอ้
ผมได้ลงคลิปเอาไว้ครับ
นี่ดูดิมีอาหารเลยไหมเนี่ย
เพราะตอนนั้นผมไม่ว่าง ไม่มีแล้วอ่ะ
มันรู้สึกผมจะจนนะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
มาเยอะมาก นี่ นี่วุยอ
แต่ผมไปกราฟกล่องมาดีกว่านะ
มาเลย
มาเก็บ
ปลาไหลก้างอยู่ตรงไหนเนี่ย
กำลังขึ้นไปข้างบน ไหนตังค์ช่วงวะอันนี้
นี่นะครับ เสียงเดินหรือว่าเสียงเคาะอะไรก็แปลกกันนะครับนี่ เสียงเดินดังดังพอใช้ได้นะครับ เดินเข้ามาทางนี้หน่อยโอเคมีเดี๋ยวผมขออาหารนะครับโหลดเดียวแล้วนะครับผมก็จะเดสโมเด้งแล้วนะครับ อาหาร นี่นะครับเสียงเปิดก็ ย่างอาหารหน่อยโอ้
ขอบคุณนะเดี๋ยวเราช่วยฆ่านายเอาไหม
ค่าผมหน่อยค่าผมหน่อย
แต่ตอนนี้ผมติดแล้วอ่ะ
นี่นะครับก็เราเลี้ยงแกะมาแล้ว เราไม่มีอาหารเราขอให้ creeper มาระเบิดเราดีกว่า นู่นไง creeper มาแล้ว พี่ creeper มาหาผมหน่อย โอ้พอดีพบเหล็ก นี
คือต่อนที่ว่าผมตามเบื้องหลังผมได้เจอกับสิ่งอะไรแปลกๆนะครับอยู่ในถ้ำ
โอ้ผมก็ยังไม่เห็นทีนะครับปลาไหลก้างเล่านะครับ
เอ๊ะ
ว่ามีเหมือนว่ามีตัวอะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ
ผมก็รู้เหมือนกันนะครับ ผมเห็นเป็น ตอนนั้นผมเล่นคนเดียวครับ คือผมปวดเป็นเล่นคนเดียวครับ
ฟัง ครับ
แล้วทีนี้ผมเห็นเหมือนไก่เข้าได้มาอยู่ในเหมือง
โอ้
แล้วทีนี้ มันเป็นคนที่ว่าใช้สกินสตีฟแต่ว่าตาขาวครับผมก็เห็นแบบนั้น แล้วทีนี้
ก็ตกใจ
ตกเลยตกใจออกมาครับแล้วทีนี้พอผมเข้าไปใหม่ก็เจออีกนะครับ
นะครับไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับผู้ชมมันน่ากลัวมากครับ
จึงผมไม่รู้เลยสแกนว่ามีไวรัสไหมปรากฏว่าไม่มี แล้วทีนี้ผมเข้าไปใหม่ก็เจออีกมันอยู่ตรงนั้นแหละแล้วทีนี้ภาพก็เบลอแล้วทีนี้ตัวจับก็ค้างไปแล้วมันก็หายไปนะครับ
ผู้ชมครับ ฟังเสียงนะครับบรรยากาศมันดีมากนะครับ
เออนะเอออีกแล้วแต่บนอย่าไปที่สวนสัตว์ดอกไม้ไหม เออเห็นดอกไม้เพียบเลยอ่ะ
โอ้
ทางนั้นแหละ
มันไม่ดอกไม้แล้วนะมันมี creeper อยู่ด้วย
น้องเขียว โอ้โหขวานพังแล้ว
ย่อย creeper ย ตุ้ม โอ้โห เสียระเบิดแท้มาก
ยอดจริงๆ
ตังปุ้งเลย ขออนุญาตตัดไม้แป๊บนึงนะครับปลาไหลก้าง พอดีว่าปลาไหลก้างมีหมดต้นไม้ด้วยนะครับนี่เราต้องย่อแล้วก็
ก็ไม่เรียกว่าหมดก็เรียกว่า Data Pack
Data Pack นะครับ
คือเดี๋ยวขยายความต่อครับ โหได้ไม้มาเยอะแล้ว
แล้วก็ได้ไม้มาเยอะครับ
เอาดินมาต่อนะครับ
โอเค เราไปหาปลาไหลก้างกันต่อนะครับผู้ชม
แล้วก็เว้นไว้สักนิดหนึ่ง เว้นไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน โอเค
วันนี้เรามาทำอะไรดีเนี่ยวันนี้
วันนี้ก็เราต้องหาเพชรนะครับเดี๋ยวผมขอตั้งความก่อน
ดูก่อน วันนี้ไม่เจอเพชรเลยเหรอ
ไม่เจอเลยอะ
อ๋อลูกธนูมาไว้ เราอยากมีอันนี้อ่ะที่ก็เรียกว่านี่ เดี๋ยวดูนะ เราจะเปิดให้ดู นี่ เนี่ยอยากมีอันนี้ แต่ว่ามันต้องแอนวิล
แอนวิลเหรอ เฮ้ยทำอะไรอ่ะอ๋อ
ปฏิตำธนูเนี่ยเรามีธนูเยอะแล้วก็เราตีไปตีมาจนว่าเราได้ธนูแบบใหม่ๆ
แบะ ใช่
ปลาไหลก้างอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ที่ความต้นไม้
ความต้นไม้ โอ้โห
เดินไม่นานหรอก
ไม่ใช่มันไกลนะมันน่ากลัวเนี่ยมีเสียงอะไรแปลกๆมาไม่รู้ แทรกเราเนี่ย
ขอเวลาทำฟาร์มต้นไม้ก่อนนะ
โอเค ต้นใหญ่นี้ก็สามารถตัดได้นะครับเราจะได้มาเยอะนะครับ แต่ว่าเราไม่อยากไปไกลนะครับ ตอนนี้ต้องหาเมล็ด
เราโคตรโชคดีนะครับที่เจอป่านี้เพราะมันมีไม้ต้นใหญ่ๆมาอยู่กับไม้ต้นเล็กๆ
นี่ ปลาไหลก้างอยู่ ไปตัดต้นไม้ แล้วผมขอขยายฟาร์มนะครับผมมีบนมีมาแล้วนะตั้งแต่เราไปฟาร์ม skeleton
ใช่ อันเป็นความบนมีวิอย่างหนึ่ง แล้วก็เลเวลอีกอย่างหนึ่ง ไปหาเพชรเลยไหม
ฮะ
ไปหาเพชรเลยไหม
เพชรอะไรอะ
เพชร
เพชร
เออ เดี๋ยวเตรียม เดี๋ยวผมขออนุญาตฆ่าแกะก่อนแล้วกัน เอ้ยฆ่าวัวสักสอง ตัวเดียว เก้า
เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน โอ้โห
มาทีนี้เราจะได้ลูกวัว โอเคนะ
นี่ ไปนัวแล้วก็ปื้ดดื้อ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  ได้ลูกมาแล้ว
โอเคแล้วก็เก้าวัวตัวหนึ่งแล้วก็ แล้วก็ทีนี้
ดึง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  นี่ โอ้ มันบั๊กมากนะครับผมขอไปหยิบไอเทมตรงนู้นก่อนนะครับ มันเยอะ แล้วแกก็เยอะนะครับผู้ชม
มาเอาอาหารได้เลยครับ
ต้องเอาไอ้นี้นะครับเพื่อจะทำ โอเคหยิบแล้ว หยิบตรงนี้บ้าง เกือบตกนะครับ ตอนนี้ก็ปลาไหลก้างทำอาหารอยู่ ทำอาหาร
ผมมันเป็นเชฟ
เป็นเชฟคัลเลอร์นะครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปหารกันนะ
แกพวกนี้จะต้องถูกฆ่าสังหารด้วยแล้วยา ยา
โอ้โหได้ธนูมา32แล้วก็เก็บไว้ก่อนปกติเรามีธนู
เดี๋ยวเราก็ไปขุดเพชรกันหรือว่าไปขุดเหมืองกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โอ้โอ้ ปิดตู้ ปิดตู้ให้หน่อยเก็บไป พร้อมเตรียมตัวกัน นี่นะครับเราก็ขุดต่อกันนะครับ
เดี๋ยวผมมาครับขอเวลาแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย นี่มันเป็นอะไรเนี่ย โอเคขุดไปแล้วก็
โอเค ผมก็ได้ปรับไม่เห็นไว้
นี่ โอเคดีมาก ช่วยกันช่วยกัน
คุณขุดทางนั้นผมขุดทางนี้ คุณขุดทางนู้นเดี๋ยวผมขุดทางนี้เอง
ครับ
สอง
32เอามา
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
บัน ไดทำไมทำแบบนี้ล่ะ
เนี่ย32คนละบันไดปีนนะครับไอเราปีนไอเราขุดลงเรื่อยๆจนกว่าบันไดจะหมดนะครับ
อ๋อโอเค แล้วก็เราก็จะขุดถึง y วัดอะไร12
ใช่
พวกเราเจอเหมืองแล้ว
ก่อนอื่นขอวางบันไดก่อนนะครับ
แล้วก็เราต้องรู้นะว่าเรามาตรงนี้
เดี๋ยวผมวางไปตั้งแต่จ้าจะปนก่อน จ้าถ้าปนไปตำรวจก่อนนะเดี๋ยวผมวางบันได
โอเคไม่มีท้อนนะมันมืดนะทำไงดีเนี่ย
จากเมื่อตะกี้ก็เสียงไปครับ
โอเค
แล้วก็ไปต่อเอ้ยเจอรีสโตนแล้ว
เฮ้ยจริงเหรออยู่ไหนอะ
ใช่ใช่แต่เราไม่มีเบรกเลยกันนะมาขุดดิ ไม่ใช่ไม่
ว้าวเลข
ไม่มีแล้วทางนี้ทางตันแล้วอ่ะ
เก็บเลย
ข้างล่างด้วยข้างล่างด้วย ข้างล่างข้างล่างเมื่อตะกี้อ่ะ โอเค
เฮ้ย เฮ้ย
เสียงพลังงาน
เอ้าแล้วนี่ผมตกน้ำนี่นาช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเจอลาวา
ตกน้ำ
ไหนอะ เลย เดี๋ยวสำรวจต่อเฮ้ยเดี๋ยวนี้มีน้ำด้วย โอ้โหเจอเหล็กโอ้โหเมืองนี้ใหญ่จังเลย
ทำไมทองมันเยอะเนี่ย ทำไมเราไม่พบเพชรเลยเนี่ย
มัน
10 นาทีแล้วเนี่ยคลิปผมทำอยู่
กล่อง ผมก็10
ผู้ชมครับทำไมตรงนั้นมันเยอะมากเลยอ่ะไม่รู้ทำยังไง
เราไม่ดีใจกันเลยนะ
ปลาไหลก้างเจอเพชรนะครับผู้ชม ทำไงดี
จะ แค่3ก้อนเองอะไม่รู้กี่ก้อนผมยังไม่รู้เตี่ยผมเพิ่งมาเห็น
มีทองด้วยเนี่ย
เดี๋ยวผมก็กราฟ แอคก่อน
เยอะมากเลยนี้นะครับผู้ชม ขอขุดนะครับเพชรเนี่ยผมเจอกับปลาไหลก้าง ลองดูหนึ่ง มีกี่ก้อนเนี่ย3 ก้อนเนี่ย โอ้เราเจอมาประมาณ3 ก้อนปลาไหลก้าง
นี่กองกับ
นี่นะครับที่ย่างอาหารนะครับ
ผมไว้เก็บของ
ก็รอ ย่าง เนื้อไปปลางนะครับ โอเคเรามีเพชรนะครับไม่ปลาไหลก้างครับอันนี้กันนะครับนี่ เพชร pickaxe เพชรตื้อดื้อดื้อตึง
ขอเบรกหน่อยครับ
เอา pickaxe เพชรแล้วก็เราผสมกับลาวาเอาไหนเนี่ย ไป
ผมครับ
มีเหล็กไหม มี แล้วก็มีเหล็ก7กราฟถังน้ำ
ตักถังน้ำมาเลยครับ สัก2ถังครับอีกถังหนึ่งไว้ตักลาวาครับ เดี๋ยวผมตักให้ครับ
โอเคได้
คุณตักน้ำครับเดี๋ยวผมตักลาวาให้เองผมเป็นคนกล้าเสี่ยง โอ้โหตอนนี้ผม
ผมขออนุญาตลงก่อนได้ไหม
โดนน้ำพัดโอเคระวังนะครับ
โอเคผมตักลาวาได้แล้วระวังนะปลาไหลก้าง
ผมจะโดนน้ำพัดแล้ว
เราด้วย
ขึ้นมาก่อนสิ เดี๋ยวพยายาม
วางเลยปุ๊บอ้าว
ไม่เราต้องไปวางกันนอก
อ๋อโอเคโอเค